สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางมาวัดสาแก้วเนาะค่ะวัดสาแก้วอำเภอบ้านดุง แอดเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ เข้ามาเป็นครั้งแรก พระอาจารย์เพิ่นสิพาขอหวยนำกระดูก ร้อยปีว่าซั่นค่ะงวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาไปเบิ่งไปตามกันเนาะค่ะ ว่าพระอาจารย์เพิ่นสิพาทำพิธีแบบใดกะ มาตามแม่น้อยไปเบิ่งพร้อมๆกันค่ะ
ขอโชคขอลาภ ให้โชคให้ลาภเขาอาจารย์ก็บอกว่าแต่มีคนมาขอให้โชคให้ลาภเขาก็สิได้ทำบุญให้เจ้าของให้ก็สิไปเสี่ยงไว้ทางในอยู่ในป่า <laughs> ก็เลยเอามาไว้นี่
โอ้ โครงกระดูกมันมาอาจารย์ครับผม
เป็นกระดูก ก็บ่เป็นโครงกับเป็นกระดูกเนี่ยเผาเผาแล้วละ
เป็นกระดูก ที่เผาแล้วเรียบร้อย
เผาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าบ่ทันได้ทำบุญ
ครับ
บัดนี้ ลูกหลานก็ตายหนี้จาก ลูกหลานมาฝากไว้ลูกหลานก็ตายหนี้จาก ตายตายจะไปจังรุ่นเลยเราก็เลยลืมไปเลยเลยบ่ได้ทำบุญนะเป็นกระดูกที่เพิ่นได้ทำบุญแล้วก็ฮะ
เป็นเป็นกระดูกร้อยปีที่อาจารย์ครับ
สืบ ก็คิดว่าบางอันนะบางอันก็อาจจะถึงเพราะว่ามันจนสืบหาลูกหลานบ่ได้นะ
ประมาณ
ค่ะ
ถามผู้ใดก็บ่รู้แล้ว
ก็ลืมหลังไปแล้วเนาะค่ะ
ลืมหลังไปเลย มันก็สิโดนเติบนะเอาไง โดนจนสืบหาบ่ได้ว่าเป็นกระดูกผู้ใดผู้ใด นะ แต่ก่อนที่ออกมาก็บอกกันละว่าคันมีคนมาขอโชคขอลาภก็ให้โชคขอลาภให้โชคลาภเพิ่นเด้อสิได้มีเงินมาทำบุญให้ แล้วก็สิได้สร้างวัดสร้างว่าหาได้เฮ็ดสร้างวัดสร้างว่านำ ก็บังเอิญออกมาไว้ได้สิบมื้อดาฟ้ารวยก็มาหาเด้
โอ้ เพราะว่า
ก็ตามที่อาจารย์บอกไว้เป๊ะเลยว่าคันมีคนมาขอเอากระดูกมาไว้เอามาไว้สิบมื้อหนึงเด้ดาฟ้ารวยมาเลย มาก็มาจับหาเจ็ดเลย
ก็ได้ตรง
ค่ะได้ห้าเจ็ดค่ะ แล้วพระอาจารย์ก็มีแนวทางเจ็ดเก้านะคะก็ตรงทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
โอ้
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยจ้ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
ๆอ๋อกระดูกนี่เพิ่นให้หาเจ็ด
แม่น
พระ
ค่ะ
ตรงๆ
อาจารย์ก็ให้แนวทางมากเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า จ้า
ค่ะอ๋อก็ได้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
ก็อยากให้เพิ่นได้มีโอกาสทำบุญให้เจ้าของก็ได้มีโอกาสทำบุญให้เจ้าของสร้างวัดสร้างว่าไว้นำ
สิได้มีกุศลไปข้าง
ค่ะ
หาให้โชคให้ลาภอืม
หน้าเนาะเพิ่นก็สิได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี
แม่นได้ส่งเจ้าของไปภพภูมิที่ดีนำ
จ้ะ
มันเอาไปเก็บไว้ข้างในหลายมันก็โอ้ย บ่มีประโยชน์เลยเจ้าของก็บ่ได้มีโอกาสได้เฮ็ดหยัง
จ้ะ
ถิ่มไปซื่อๆไปซื่อๆก็คิดว่า บาง อันดวงวิญญาณเพิ่นก็ยังอยู่อยู่
จ้ะ
พอคนมาลางคนก็หลายคนก็สัมผัสได้อยู่ จังตาพารวยมานี่
อัน
กินน้ำอบตึงเลย
ค่ะตอนนี้พระอาจารย์ได้เอาน้ำอบใส่ไหมคะไม่ได้นะกลิ่นน้ำอบ
บ่ บ่ได้เอาใส่
ขึ้นมาอีกแล้ว
อืม
กินน้ำอบน้ำหอมนี่ตึมเลย
บ่
กลิ่น
ถือ
จัง
น้ำอบ
กินคือกัน
ว่าว่า
ถูกกลิ่นค่ะ
เขามาถือกินน้ำอบ
บ่มีเด้บ่มีน้ำอบน้ำหอมที่นี่
โอ้
เพราะว่ากระดูกคือนานแล้วนะคะ
อืม
ว่ามันเพิ่นไปส่งอันกระดูก
บ่
บอจ้ะ
ว่าแม่นเอาน้ำอบไปส่งกระดูก
บ่ได้ส่ง มีแต่อาจารย์เอาน้ำมาหยาดให้เพิ่นในส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่นในที่จริง
ว่าแม่นเพิ่นจุดธูปหอมเนาะสั่น
บ่ เมื่อกี้ก็ไปเอาน้ำมาหยาดอยากให้เพิ่นมีกำลังเพิ่มพลังให้เพิ่น พอได้บุญได้กุศลมีการบ้างขึ้นมาก็ได้มาให้โชคให้ลาภ
ค่ะ
ได้มาหยาดน้ำให้ซื้อดอกมันกินเปล่าอยู่นะต้องแม่น้ำอบน้ำหอม จักสองเนื้อมือนี่
โอ้หลายอยู่อาจารย์
ช่องอยู่ค่ะ
หลายช่องอยู่สิบกว่าสิบกว่าอยู่บ่อาจารย์
บอกซื้อซองอาจารย์
บอกชื่อช่อง
บอกชื่อช่องเพิ่น
เกตูพารวยกับโก้พารวยค่ะ
นวลพารวย
สาวพาโชค
สอพาโชค
บอกชื่อช่องท่านแม่
นมัสการ
มนตการพารวย
นมัสการครับอาจารย์ครับ
รัตมณีชาแนลค่ะ
เฮฮาพารวยครับ
ผลพารวยครับ
แม่น้อยพารวยค่ะ
คนนี้ไม่ต้องบอกแล้วค่ะรู้แล้วค่ะ
พร้อมเนาะ
ครับพร้อมแล้วครับ
ผู้ใดอยากจับเด็กยกมือผู้ใดอยากจับ
ตัวเทียนเลยผู้ใด
ผู้ใดอยากเป็นผู้จับลูกปิงปองก็
คืออยากใจใจนะ
คนโชคโชครวด
การให้
เจตู
เอาให้พระอาจารย์ไอ้ชี้เลยค่ะ
ให้พระอาจารย์เลือกเลย
บ่ถามถามก่อนผู้ใดอยากจับบ่นะถามใจเบิ่งซื่อนะ
เพราะว่าเป็นต้องไปทำพิธี
คันคันไปผู้ใดอยากจับยกมือเบิ่งเด้อ
คืออย่าง
มีบ่
ผู้อยากจับบ่
มีผู้อยากจับบ่
ใครสิจับ
เอาผู้ใดเฮง
แม่แม่แม่ได้กัน
เอาเจตู
ๆเจตูเจตูเรียกเจตูค่ะ
โอเคอาจารย์เข้าใจละคันว่ามีผู้อยากจับเข้าใจละ
เพราะว่าเจตูเราแห้งเรา
บ่แม่นว่าอาจารย์สิเรียกผู้ยกมือหรอก
ครับ
อาจารย์มีเหตุผลอยู่
โอ้ค่ะ
ที่ให้ยกมือดิว่าแม่นว่าที่เอาผู้ยกมือเลยดิ
ครับ
พระอาจารย์เพิ่นสิมีนี่ของเพิ่นอยู่
โอ้
วิธี
มีอัน
มีวิธีการ
วิธีกรรมกรรมของเพิ่นอยู่
ไอ้นี่ผู้นี้จับ
เออ
ใ
ใช่จ้ะ มันตะการติที่ส่งเสียงเสียงมาจังสี่สนเนาะ
ลูกหลงเลย
ติ
อยากให้พระอาจารย์ช่วยอะไรพูดถึงสถาน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พระอาจารย์
ที่ตรงนี้
อ๋อโบสถ์นี้ก็เป็นเป็นโบสถ์ที่มีอายุร้อยปีครบปีนี้ละร้อยปีครบปีนี้
ครับ
เพราะว่าได้รับวิทย์สงครามศรีมาปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ฉะนั้นคันครบร้อยปีก็คือหกสิบห้าเห็นป่ะที่เราได้นับเลขหนึ่งถึงร้อยเห็นป่ะหนึ่งก็ต้องไปถึงร้อยจริงๆนะ
ค่ะหนึ่งถึงร้อย
หกสิบหกก็ต้องฮอดหกสิบห้าก็ครบร้อยนั่นแหละก็คือครบร้อยปีปีนี้พอดีนี่พากันมาปานว่าฉลองโบสถ์ครบร้อยปีนี่
สาธุนะคะ
โบสถ์ร้อยปีพอดีพากันมาสอง
ครบหนึ่งร้อยปีเมื่อนี้ที่อาจารย์
แม่บ่บ่รู้ว่ามื้อนี้บ่แต่ว่าปีนี้มันครบ
ปีนี้
ปีนี้ปีนี้ครบอีหลีปีนี้ครบตามพศครบนะ
ค่ะ
ปีนี้แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นมีสงครามเดี๋ยวต้องไปเบิ่งใหม่ว่าเพิ่นมีสงครามมื้อใดรู้แต่ว่า สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เพิ่นบ่ได้ลงมือไว้แม่ เพราะอาจารย์ไปเบิ่งในประวัติบัตรได้รับพระราชทานที่สงครามสีมาปีสองพันสี่ร้อยหกสิบหก
สองพันสี่ร้อย
ก็เลยเป็นโบสถ์ครบร้อยปีมื้อนี้แหละแต่ว่ามันเป็นโบสถ์แบบเก่าเฮ็ดแบบสมัยเก่าบ่มีทุนหลายเนาะแย้มธรรมดาบัดนี้ก็ปรับปรุงมาเรื่อยนะ แล้วคนก็สิว่าเอ้าแต่ว่าโบสถ์เก่าที่ยังเป็นอิฐใหม่อยู่นะ มันมันเป็นการปรับปรุงมาเรื่อยๆสิ
จ้า
ปรับปรุงมาเรื่อยๆจังอิฐคือนี่อิฐทุกนี้บ่พอร้อยปีเลยอย่างนี้
ครับ
แต่ว่าพื้นที่มันนี่ที่เป็นโบสถ์มันมันร้อยปี แต่ว่าการปรับปรุงพื้นที่เพราะว่ายังผสมขึ้นมาเรื่อยนะ ถมตีขึ้นมาก็เฮ็ดใหม่ปรับปรุงแอมใหม่นะแต่ว่าโบสถ์ไปอยู่หม้องนี้แหละเป็นร้อยปีแล้ว อัน อันอยากมีไปอยากปรับปรุงบูรณะอยู่ ถามว่าอาจารย์อยากปรับปรุงบูรณะบ่อยากปรับปรุงเพราะว่าผมดูหลังคาก็
ครับหัวนะครับ
ผูพัง
เองนะครับ
ก็แต่มือสิพังลงมานะ <laughs> อยู่ตึงหัวจะมีตกไปหัวมืออะไรคือกัน
ครับ
อ่ามันมันผุพังหลายแต่ขาดทุนทรัพย์ในการปรับปรุง
ครับ
อืม อันนี้เงินพร้อมก็อยากเฮ็ดคือกัน ได้ปรับปรุงบูรณะใหม่ความคิดอาจารย์ก็บ่เฮ็ดเอ่อความคิดคือบ่ได้เฮ็ดใหม่ดอกแต่เป็นการบูรณะ แอมใหม่ อ่าอาจสิเฮ็ดตามทุนตามกำลังคืออาจบ่ทุนบ่หลายก็เฮ็ดเป็นโบสถ์กระจกนะแอมกระจก กระจกมุงกระเบื้องไปได้จังซี่ก็สิงามไปอีกแบบนึง พื้นก็ใส่กระเบื้องใส่หยังก็สิงาม เพราะว่าเป็นโบสถ์ร้อยปีน่าอนุรักษ์ไว้อีดีใครก็เฮาสิไป
จ้า
เนี่ยมันเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ ที่ หายากนี่โบสถ์เก่าแก่ ที่ยังบ่ทันได้รับการบูรณะ
ครับเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่แต่บ่ได้รับการบูรณะ
อันสมัยก็โอ้ไป ไปบ้านเขาเจ้าเว้าสู่ฟังก็มีคนมาลอยขุดของดีหรอกแม่นี่
ครับ
ขุดออกไปนี่แหละลางคนนี่ว่ามันน้ำท่วมมันบ่ายบกออกไปน่ะเออคือจะรอถลอกปอกเลย มาขุดเอาของดี อ่ามันเป็นสถานที่เขา มีของดีมีอย่างถึงมันก็มีดีแหละเพราะการทำบททำอย่างไรก็ต้องมีอยู่แล้ว การฝังลงไปของเอียงกับฝังก็ได้มีอย่างดีๆครูบาอาจารย์นี่มันเอาลงไป
เพิ่นก็ฟังตามลักษณะของโบสถ์เนาะอาจารย์เนาะ
อืม มีไผทางอีกว่า
ครับก็ ตอนนี้ก็ให้เขาสู่พิธีที่ที่เฮ็ดสิทำรถแล้วอาจารย์ครับผม
อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปหิน มันเป็นหินนี่บ่แม่นปูนเนี่ยบ่แม่นปูนบ่แม่นเหล็กเป็นเคลือบทองเหลืองเลยสิ
หิน
พระพุทธรูปหิน เฮ็ดปีสองพันห้าร้อยสิบห้า
ตัวเลขบ่ทันได้ได้ค่ะ
ฮะ
เอฟ ซี เพิ่นถามค่ะพระอาจารย์
ว่า
บอก
ก็ตอบ เอฟ ซี จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่นว่าได้เลขยังเนาะว่าซั่น
อ๋อเดี๋ยวก็ได้
ใจเย็นๆจ้าใจเย็นๆค่ะ
อ๋อขอพิธีก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์ให้มาจับเป็น
เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นจะพาทำพิธีค่ะ
ขอ
เป็นแบบนี้
ขอน้ำหลวงพ่อน้ำหลวง โยมขอโทษขอลาเออเพื่อจะได้พัฒนาว่า ขอให้ สมปรารถนาโตแม่นๆ ขอนี้ไปเนาะ ที่หลวงพ่อเคยบอกที่อาจารย์เคยบอกไว้ ว่าถ้ามีคนมาขอโชคขอลาภให้โชคขอลาภพระเจ้า เพื่อจะได้ทำบุญให้เจ้าของ แล้วก็ คันมันโชคลาภดีดีก็จะได้บูรณะบำรุงสร้างวัดว่าต่อไปในภายหน้าก็ขอให้โชคให้ลาภพระเจ้าเด้อ
ไปจับ
จับ
ไปจับที่คุณเลยเนาะค่ะ
ไปคุณไปหาเพิ่นคุณ
แม่ห้าเจ้ามาบ่ถือเจ้าขึ้น
อ๋ออาจารย์เพิ่นสิได้เอากล้องมาพี่ก็ได้ครับ
เพิ่นบ่ได้ยินเสียง
ครับเอากล้องมาพี่ได้ครับ
ก็สิได้อ้อมมาสิ
ขึ้นไปแล้วเจ้า
ครับเพราะว่าสิได้
ไปบ่ได้หมดดอกตี้เดียวว่า
มาพี่เด้อ
เบิดเบิดด้วยครับ
ไปแม่ไป
มันเสียนำกัน
เอาเบิ่งเบิ่งเอานะครับเด้อเบิ่งเอาเด้อ
เอาเบิ่งเอาเด้อบาดนี้อยู่แตงโมบาดนี้
เพิ่นให้มนต์การจับลูกปิงปอง
เจ็ดสาม
สามโตแรกนะคะสองสี่ห้า จับรอบ
อีกเตียงหนึ่งเป็นเลขห้า
ปรากฏว่าได้ศูนย์
เตียงข้างที่เป็นเลขห้า
อืม
ไง ตัวนั้นเป็นเจ็ดสาม
เจ็ดสามบ่ตัวอยู่ขวามือเฮาเจ็ดสามบ่
แมนอยู่ขวามือเจ็ดตัวว่ามันเจ็ดสามแต่ว่าตรงอยู่อยู่ทางซ้ายมือ
นี่บ่
เป็นเลขห้าตัวใหญ่
เพิ่นเอาไว้ซ่อนไว้นี่
อ่ะพี่น้อง
พี่น้องผู้สงสัยนะครับเพราะว่าเอ็นห้าขึ้นหัวขอคลิปว่าโครงกระดูกร้อยปี
ไม่ไม่ใช่โครงเป็นกระดูก
เป็นกระดูกร้อยปีอาจารย์ก็มาที่ฐานจาก ตรงเคงกระดูกนะครับเป็นว่าเคงก็แล้วกันเนาะ
ครับ
โยหันนะครับ ก็เลยมนตการจับนะครับลูกปิงปองนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับทาง YouTube ได้มาถ่ายทำนะครับเพิ่นอาจจะทำพิธีมาหลายครั้งแล้วนะ
ศูนย์ศูนย์
นะครับ
วันที่ผ่านมาเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างสั่นเก้าเจ็ดกับห้า
ที่
ได้ห้าเจ็ดกับเก้าเจ็ด
ผลพารวยมาทายนี่มันบ่ครับ
ครับผมมาไทยนี่ครับ
งวดที่ผ่านมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ครับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
เจ็ดเก้าข้างบน
ค่ะขอหวยอยู่กระดูกร้อยปีที่วัดสาแก้วพระอาจารย์เพิ่นก็เลือกให้มนทการผ้ารวยเป็นผู้จับ ลูกปิงปองเนาะค่ะ เป็นผู้จับลูกปิงปอง นำกระดูกร้อยปีเนาะค่ะ มนทการก็จับได้สองสี่ห้าค่ะ เลขสองตัวก็ได้ศูนย์ศูนย์ค่ะ สำหรับ สามเจ็ดเจตูผ้ารวยก็เห็นอยู่แตงโมที่พระอาจารย์เพิ่น ปาด ให้กระดูกร้อยปีเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเสี่ยง ทายลองเบิ่งเนาะค่ะ หาเทื่อมีโชคนำกระดูกร้อยปีเพิ่นเนาะค่ะ สิได้มาทำบุญหาเพิ่นคนละห้าบาทสิบบาทตามกำลังศรัทธาเนาะค่ะ ทางวัดเพิ่นก็ขาดปัจจุปัจจัยที่สิทำบุญแล้วก็สิบูรณะโบสถ์เนาะค่ะ โบสถ์ก็เก่าคักพร้อมที่สิพังลงเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยากทำบุญนำพระอาจารย์เพิ่นก็เชิญได้เด้อค่ะ ที่วัดสระแก้วอำเภอบ้านดุงค่ะ แอดก็เป็นสะพานบุญให้เด้อค่ะ คลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้ก่อน สวัสดีค่ะ